คลิปนี้แนะนำอุปกรณ์ที่ถ่ายภาพอยู่สองมุมนะครับ ถ้าเป็นมุมที่ถ่ายจากมุมมองของหนอนบนพื้นหรือมดบนพื้นหรือ Ant Eye View นะครับ จะใช้ขาตั้งกล้องที่แนบกับพื้นครับ ส่วนมุมที่จะถ่ายแบบโดรนหรือบินมุมสูงครับ แนะนำอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ ก็คือไม้เซลฟี่ที่มีความยาว สาม เมตร รวมกับความสูงของตัวเราที่ หนึ่ง เมตรครึ่งขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น สี่ เมตร ห้า เมตรนะครับ โดยที่อุปกรณ์ที่จะทำให้เรารู้ว่ามุมกล้องเป็นยังไงคือตัวนี้ครับ นี่คือรีโมทนะครับ เรียกว่าเป็นรีโมทพรีวิวก็คือรีโมทที่จะเห็นภาพเดียวกันกับภาพบนจอ โดยที่กล้องที่แนะนำที่มีรีโมทคอนโทรลแบบนี้นะครับ ก็คือ Insta สามร้อยหกสิบ Ace Pro นะครับ ปัจจุบันก็เป็นรุ่น Ace Pro สอง ความละเอียดของภาพถ่ายจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเมกะพิกเซลครับ อุปกรณ์นี้จะทำให้เราถ่ายภาพมุมสูงได้เหมือนกับการบินโดรนในระยะสูง อาจจะไม่สูงแบบโดรนจริง แต่ต้องยอมรับว่ามีหลายสถานที่ที่เขาไม่อนุญาตให้ใช้โดรนบินครับ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องสูงขนาดนั้น เช่นไปถ่ายภาพวิวของร้านคาเฟ่หรือสถานโบราณสถาน หรือสถานที่ที่เราไปชมบางแห่ง เราจะได้มุมที่แปลกตาออกไป พอถ่ายจากมุมที่สูงขึ้นประมาณ สี่ถึงห้า เมตร โดยที่ด้านล่าง ด้านล่างของไม้เซลฟี่ตัวนี้ยังสามารถต่อแบบนี้เข้าไปได้อีก นั่นแปลว่าเพิ่มระยะได้อีกครับ เพิ่มระยะได้อีก ถ้าเรามีไม้ต่อตรงนี้นะครับ ที่แข็งแรงก็เพิ่มได้อีกเป็นเมตรหรือยาวกว่านั้น แล้วก็ดูภาพกดชัตเตอร์ผ่านตัวนี้เลยครับ ผ่านรีโมทคอนโทรล แนะนำอุปกรณ์ครับ เผื่อเพื่อนสมาชิกที่กำลังมองหาอุปกรณ์แทนโดรน ไปถ่ายภาพในสถานที่ที่เขาห้ามใช้โดรนบินนะครับ แล้วก็ยอมรับได้ว่าจะไม่ต้องสูงขนาดแบบโดรน เอาแบบบินขึ้นไปสักเล็กน้อย บินขึ้นไปหลังคาใกล้ๆได้ครับ ห้าหก เมตรได้ประมาณนี้